ค่ะ เดี๋ยวไปแลกกันอีกกิจกรรมค่ะ
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดการแข่งขันจักรยานทางเรียบปั่นให้ร้อยใจเกินร้อยสืบสานมรดกโลกครั้งที่เก้านะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและประชาสัมพันธ์การทำเรียนรุ่นมรดกโลกด้วยค่ะ ก็ปั่นผ่านกันไปแล้วนะและวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยชมรมจักรยานสุราษฎร์ธานีและสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมแข่งขันจักรยานทางเรียบปั่นให้ร้อยใจเกินร้อยสืบสานมรดกโลกครั้งที่เก้าหรือว่าเป็นรุ่นมรดกโลกเลยนะโดยมีนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐภาคเอกชนนักปั่นและก็ประชาชนเข้ารวมค่ะ
อืมครับ กิจกรรมนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของการเดินทางโดยจักรยานและก็ผลักดันให้เกิดพื้นที่สำหรับเล่นจักรยานสู่สาธารณะตลอดจนกระตุ้นการมีส่วนร่วมในภาคประชาชนให้เกิดเครือข่ายนักปั่นจักรยานภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ประชาสัมพันธ์การจัดทำเรียนรุ่นมรดกโลกของจังหวัดการทำวิจัยมรดกโลกการบูรณาพระบรมธาตุไชยาวัดแก้วหรือวัดวัดรัตนารามอำเภอไชยานะครับรวมถึงบูรณาโบราณสถานในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
ค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่สวนสาธารณะบึงคุ้นทะเลตำบลคุ้นทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีนักปั่นทั้งในพื้นที่ต่างอำเภอและนักปั่นที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาเข้าร่วมกิจกรรมประมาณห้าร้อยคนโดยจัดการแข่งขันทั้งหมดสามระยะก็คือระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรระยะทางหกสิบกิโลเมตรและก็ระยะทางยี่สิบห้ากิโลเมตรประเภทปั่นท่องเที่ยวค่ะ
อืมก็คือคักนะอะไรกวนเศร้าแต่ผ่านมาใช่ไหมแต่บึงคุ้นทะเลนะครับผม
อืมค่ะ